อันนี้เป็น อ้อย สังเกตดูว่ามีแค่ลำเดียวยืนโดดๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เง่าถัดไป ก็คืออ้อยจริงๆมันเป็นกอเลยนะ แต่ว่ามันเป็นใบขาวแล้วผมก็ลอง ทดลองรักษามันด้วยการ อันไหนเป็นใบขาวผมเอาออกหมดนะครับ จนเหลือลำนี้ลำเดียวที่มันไม่เป็นใบขาวเนี่ย ปรากฏว่า ผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ย เหมือนเขาเลี้ยงลำได้เต็มที่นะครับ มันเริ่มสูงขึ้น แซงเพื่อนนะครับ แล้วก็ ลำเขาก็ใหญ่ขึ้นด้วย ก็เลยสรุปอันนี้คือ การทดลองเริ่มต้นนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องขุดกอทิ้งก็ได้นะครับ ขอแค่เรา จัดการพวกสีขาวออกแบบเนี้ย แล้วเหลือลำแม่มันไว้นะครับ ที่มันไม่ติดโรคนะ มันจะรอดนะครับ แล้วก็ พัฒนาการเขาจะดีขึ้นนะครับ